ถึงช่วงเทศกาลกินเจ หรือที่เรียกกันว่าถือศีลกินผักแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจำปีเลยก็ว่าได้ วันนี้หมอเบิ้ลขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เชิญชวนให้กับผู้แสวงบุญทุกๆท่าน ร่วมบุญในการเทศกาลถือศีลกินเจกันดีกว่านะครับ โดยเริ่มต้นทานเจกันตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ยาวจนมาถึงวันที่ 25 ตุลาคม เป็นเวลา 9 วัน 9 คืนนะครับ 1 ปีเราทานเจร่วมกันแค่ 9 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ และถ้าใครได้ถือศีลร่วมด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นบุญยิ่งอนันต์สำหรับตัวท่านและครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในปีนี้ขอเชิญชวนทุกๆท่านผู้แสวงบุญทุกๆท่านร่วมบุญกับหมอเบิ้ลกันนะครับ คุณจะได้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ในเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัว ทั้งบริวารลูกหลานคนรักลูกน้อง คนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่า จะเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติและระมัดระวังไว้นะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดง ส้มชมพู ใส่เครื่องประดับสีแดง ส้มชมพู ใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ2นะครับจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น และจะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่า แต่ก็จะทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจ บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ2เลยล่ะครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นรวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณห้านั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณห้ามีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้รวมไปถึงผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่เขาจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณเจตจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบขอให้คุณเจตระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยลงตัวและมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณเจตหงุดหงิดใจเหนื่อยใจอารมณ์ร้อนและไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณเจตใจเย็นๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาคุณแปดก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้วันนี้รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องราวโชคดีเกิดวันนี้ด้วยนะครับถ้าคุณแปดมองข้ามในสิ่งที่กังวลหรือมองข้ามในสิ่งที่คิดอยู่ก็จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณก้าวรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบอีกด้วยขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันบางท่านอาจจะมีเรื่องขนบขนมหรืออาหารเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ